สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแทรกเตอร์โอมพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ และผมอยู่ที่คูโบต้าฟาร์มนะครับ ผมอะอยากรู้มากว่าในคูโบต้าฟาร์มนี้เขาวิจัยอะไรกัน เขาพัฒนาอะไรกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์ทุกจุดของคูโบต้าฟาร์มเลยครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับทุกคน เมื่อเราเข้าไปในคูโบต้าฟาร์มนะครับ ก็จะมีรถที่แบบนำทัวร์แบบนี้เลยนะ ข้างหน้าก็จะลากและรถไถก็จะมีแบบอ่าคนที่เขามาเยี่ยมชมนะครับ ก็จะมีพี่วิทยากรที่จะคอยแนะนำแต่ละจุดนะครับ
สวัสดีคร
พี่ชื่ออะไรครับ
ับผมชื่อท็อปนะครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่พาผมทุกจุดเลยนะ
ครับวันนี้เดี๋ยวพาไปทัวร์นะครับทัวร์ฟาร์มคูโบต้าของเออคูโบต้าฟาร์มของเรานะครับ
เปลี่ยนทุกจุดเลยนะ อ่า ครับ
ให้อ่า
คูโบต้านี่มีเนื้อที่กี่ไร่พี่
มีทั้งหมดอยู่สองร้อยยี่สิบไร่นะครับ
สองร้อยยี่สิบไร่
ครับ
แล้วที่นี่อ่ะพี่เขาเขาทำอะไร
อ่าตอนนี้เราจะเป็นฟาร์มอ่าเกี่ยวกับ การเกษตรแล้วก็มีนวัตกรรมต่างๆที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำเกษตรให้
อืม
แม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้น
ก็คือเหมือนศูนย์วิจัยเกี่ยวกับการเกษตรอะไรแบบนี้แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อมาทำการเกษตร
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตัวเลขนี้คืออะไรพี่
อันนี้จะเป็นโซนเกษตรแม่นยำข้าวแล้วก็พืชหลังนานะครับเราก็จะมีทั้งเครื่องจักรแล้วก็วิธีวิธีการเพาะปลูกข้าวต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนี่ทำนาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็นอกจากที่เราจะมีเครื่องจักรด้วยเราก็จะมีการออกแบบแปลงนาเนี่ยให้เหมาะสมกับเครื่องจักรด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดทำแปลงใหญ่จนเกินไปเวลาที่รถนะครับเข้าไปทำงานนะครับมันจะเหลือเศษหน้าให้ต้องกลับไปเก็บนะครับถ้าเราออกแบบแปลงให้เหมาะสมกับเครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรก็จะทำงานเต็มหน้าเต็มหน้าโดยที่ไม่เหลือเศษหน้ากลับไปเก็บก็จะทำให้เราประหยัดในเรื่องของเวลาประหยัดในเรื่องของการ ลดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลดการสึกหรอของเครื่องจักรด้วยไม่ต้องกลับหัวแปลงบ่อยๆนั่นเองนะครับ
อ๋อคือละเอียดขนาดนี้เลย
<laughs> ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากทุกคนนี่ครับนี่แค่โซนแรก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อโซนที่สองกันพี่
ครับโอเค
มาทำอะไรไปกันครับทุกคน
ครับผม แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีการเก็บประชากรข้าวด้วยที่เห็นเสาสีส้มๆนะครับก็ในตารางเมตรหนึ่งเราจะไม่ให้เกินสามร้อยต้นนะครับถ้าเกินสามร้อยต้นก็จะเหมือนนาหวานแล้วนะครับเราก็จะมีการ คุมในเรื่องของระดับน้ำด้วยนะครับสังเกตเห็นว่าเกษตรกรที่บ้านเราส่วนมากนี่ถ้าเกิดขังน้ำไว้ในแปลงเยอะๆเนาะนะครับต้นข้าวมันจะยืดหนีน้ำปัญหาตามมาก็คือความแข็งแรงของต้นนี่มันจะน้อยนะครับแล้วก็ทำให้ข้าวล้มเกิดปัญหาต่อ เรื่องผลผลิตของเราด้วยนะครับฟางหนึ่งตันเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบเนาะจะมีปุ๋ยไนโตรเจนอยู่ที่แปดกิโลกรัมแล้วก็ฟอสฟอรัสอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมแล้วก็โพแทสเซียมถึงสิบแปด
ครับ
กิโลกรัมนะครับถ้าเราเผานะครับรายได้จากการอัดฟางก็หายไปนะครับแล้วก็หน้าดินก็เสื่อมโทรมนะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปุ๋ยที่อยู่ในตอซังข้าวแล้วก็ฟางข้าวของเราก็หายไปด้วยนะครับ
ก็คือที่นี่ก็หลังจากปลูกเสร็จก็วิจัยว่าเออก็ต้องมีอัดฟางแล้วก็ที่เหลือก็ไถกลบเพื่อให้เป็นปุ๋ยในดิน
ใช่ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ลดอ่าควัน
ใช่ครับ
จากการเผา
ครับลดมลพิษเนาะนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ ตรงนี้เป็นอะไรพี่
อ่าตัวนี้เป็นการปลูกพืชหมุนเวียนเนาะนะครับอย่างอย่างนี้เราก็คือเราจำลองพื้นที่แปลงไว้นะครับก็คืออย่างถ้าเราจะปลูกข้าวนะครับข้าวต้องการปุ๋ยปุ๋ยไนโตรเจนหรือปุ๋ยยูเรียนี่เยอะ
ครับ อ่าตรงนี้มีข้าว ครับ
ถั่วนี่จะให้ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ
อ๋อตรงนู้นถั่ว
เราก็ ใช่เราก็ต้องทำการปลูกถั่วก่อนหลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวนะครับไถกบนะครับ
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเราก็จะปลูกข้าวเราก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จในตอซังข้าวฟางข้าวจะให้ปุ๋ย
อ่า
โพแทสเซียมเยอะนะครับซึ่งข้าวโพดเขาจะชอบ
แล้วก็ มาปลูกข้าวโพดหลังสุด
ปุ๋ยตัวนี้ นะครับเราก็จะปลูกข้าวโพดตัวนี้ต่อนะครับก็จะเป็นการปลูกพืชหมุนเวียน
พืชหมุนเวียนครับ
นะครับก็จะเป็นการปรับปรับโครงสร้างในเรื่องของดินด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลดการใส่ปุ๋ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
เป็นการตัดวงจรของศัตรูพืชของเราด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกพืชตัวเดิมซ้ำๆนะครับเราจะปลูกพืชที่หมุนเวียนนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อย่างรถเกี่ยวของเราก็ตอนนี้ก็สามารถที่เกี่ยวทั้งถั่วนะครับถั่วเหลืองถั่วเขียวข้าวแล้วก็ข้าวโพดได้ด้วยนะครับ
อ่า คือจบในคันเดียว
ใช่ครับ
เรามาอยู่ในจุดที่ผมเห็นปาล์มน้ำมันนะพี่ปาล์มน้ำมันเป็นของโซนใต้นะครับที่นี่ก็วิจัยปาล์มน้ำมันเหมือนกันอ่ะเป็นยังไงบ้างพี่อธิบายหน่อย
ครับ ครับก็ ก็ในเรื่องของการปลูกปาล์มนะครับเราก็จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของการปลูกพืชแซมนะครับในระหว่างที่เรารอเก็บทลายปาล์มหรือรอเก็บผลผลิตนั่นเองตัวนี้จะเป็นดีปลีนะครับแล้วก็ภูเหลืองส่วนสุดท้ายฝั่งด้านนู้นนะครับก็จะเป็นพริกไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสร้างรายได้เสริมนะ
อืม ไอเนี่ย ปาล์มที่จริงมันล่มแล้วมันปลูกขึ้นใช่ไหมพี่ไอ้พวกเนี้ย
อ่าตัวนี้จะในระหว่างแถวสามารถที่จะพบปลูกได้นะครับว่าไม่ไม่ไม่บังแสงเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับครับ แล้วอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะพี่นะก็คือจะมีรถแทรกเตอร์อยู่ประจำฐานเลยนะพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่แบบเออสามารถใช้งานได้ในแต่ละโซนแต่ละที่เราปลูกกันเนาะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
โซนนี้จะเป็นยางพารานะพี่เนาะ
นะครับ ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นยางพารานะครับก็เราก็เหมือนกันแล้วก็ในระหว่างที่เรารอกรีดน้ำยางก็สามารถที่จะปลูกพืชแซมเป็นรายได้เสริมได้นะครับ
ครับ อ่าปลูกพืชแซมได้ครับ
อ่าส่วนต่อมาก็จะเป็นผลไม้นะครับผลไม้ก็จะมีทั้งลำไยมะม่วงแล้วก็ทุเรียน
อ่า
นะครับซึ่งผู้ผู้ที่ปลูกผลไม้เองเนี่ยจะประสบปัญหาก็คือต้นผลไม้นี่มีความสูงจนเกินไปนะครับ
ครับ อืม
เราก็เลยได้นำองค์ความรู้จากมหาลัยแม่โจ้มาช่วยในการตัดแต่งกิ่งให้เป็นทรงพุ่มเตี้ยหรือทรงผาชีหงายนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงงานคนเวลาที่เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ต้องปีนป่ายขึ้นที่สูงไม่ต้องเสี่ยงนะครับแล้วก็
ครับ อืม อ่า
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทำกิจกรรมนะครับในแปลงของเราได้ง่ายตอนนี้เราก็ทดลองทำอยู่ที่จะมีทั้งลำไยนะครับมะม่วงแล้วก็ฝรั่งที่จะทำอยู่ในฟาร์มเรานะครับ
ครับ อืมอืม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าตามพระราชดำรินะครับก็จะมีป่า
อ๋อป่าสามอย่างครับ
ก็จะมีการปลูกไม้อยู่ห้าระดับมีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลื่อยดินแล้วก็ไม้ใต้ดินนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนี่เองนะครับผู้ที่มีพื้นที่ว่างๆหรืออยากทำอยากมีป่านี้ก็สามารถที่จะนำนะครับ
อ่าครับ
ในเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาใช้ได้เนาะนะครับ
โซนที่เรามาตรงนี้เป็นอะไรพี่
เป็นโซนเกษตรสมัยใหม่พืชไร่หรือโซนที่เกี่ยวกับเรื่องมันแล้วก็เรื่องอ้อยนะครับเป็นมันสำปะหลังครับผม
มันสำปะหลังกับอ้อย ครับ
ที่เห็นปัญหามันก็คือที่เราส่งเสริมจริงๆเลยก็คือเรื่องของการระเบิดดินดานช่วงที่เราเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเข้าไปเตรียมแปลงนะเราจะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ๆนะครับเข้าไปเหยียบย่ำในพื้นที่นานๆมันจะเกิดชั้นดินดาน
อืมอืมอืม ครับแล้วทำไมดินมันแน่น
ใช่มันเกิดเกิดชั้นดินดานอยู่ที่ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับเราก็ต้อง
ครับ
ทลายชั้นดินดานตัวนี้ทิ้งนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเครื่องโอบร่องนะครับเครื่องโอบร่องนะครับส่วนฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นตัวปลูกมันนะครับตัวนี้จะรวบรวมขั้นตอนของคนสี่ขั้นตอนมาอยู่ในขั้นตอนเดียวเลยนะครับตั้งแต่การ
อ๋อโอบร่อง ตัวปลูกมัน อืม อยู่ในขั้นตอนเดียวอือหือ
ใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยกร่องนะครับตัดท่อนพันธุ์แล้วก็ปักท่อนพันธุ์นะครับสี่สี่ขั้นตอนเลยนะครับ
อืม ครับ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นการปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยก็เหมือนกันเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยระเบิดดินดานเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทลายชั้นดินดานเนี่ยรากของอ้อยจะหากินได้ไม่ลึกนะครับลำมันก็จะไม่ใหญ่เนาะนะครับอ้อยที่ในช่วงบำรุงรักษาเนาะนะครับก็การปลูกอ้อยของเราเราจะปลูกอ้อยอยู่ที่ร่องห่างอยู่ที่เมตรเก้าสิบถึงสองเมตรเพื่อที่จะให้แทรกเตอร์ถ้าครับรุ่นบี
ครับ คือรถคูโบต้ารุ่นนี้สามารถเข้าไปได้แล้วนี่เครื่องอะไรพี่
เข้าไปทำงานได้ ตอนนี้จะเป็นเครื่องฝังปุ๋ยนะครับ
โอ้เครื่องฝังปุ๋ย
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโรตารี่สำหรับพรวนดินไดหญ้านะครับ
โอ้โรตารี่ขนาดหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนเหรอ
ถ้าเกิดเรามี นะครับ
เข้าได้เลยในร่องโอ้มีเครื่องอัด
หลังจากที่เราตัดอ้อยเสร็จนะครับก็จะมีใบอ้อยเราก็อัดใบอ้อยเพื่อที่จะนำไปขายนะครับก็ไร่หนึ่งก็
อัดใบอ้อยด้วย
มีมูลค่าอยู่ที่เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ
อันนู้นจะเป็นตัวคีบอ้อย
ใช่ครับตัวนั้นจะเป็น ซี อาร์ นะครับ
โอ้โห โอ้นี่เรียกได้ว่ามีแบบเครื่องจักรทางการเกษตรของพี่นะรถนะคูโบต้าออกแบบมานี่แบบให้สามารถใช้ได้แบบทุ่นแรงจริงๆนะ
ครับ <laughs> ครับ
ใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะ
ใช่ครับก็ฝั่งนั้นนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับอันนี้เป็น solution ใหม่ของเรานะครับเป็นหญ้าเนเปีย
ครับ อ๋อยาเนเปีย
หญ้าเนเปียก็ใช้เครื่องจักรเหมือนกันเลยกับอ้อยเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมดินการบำรุงรักษานะครับแล้วก็การเพาะปลูกนะครับส่วน
อืม อันนี้คือเครื่องตัดหญ้าเนเปียใช่ไหมพี่
ตัวนี้จะเป็นครับเครื่อง chop นะครับหญ้าเนเปียนะก็จะบดละเอียดเลยนะครับ
ครับ ที่เราเห็นก็คือคูโบต้าในนี้สิ่งที่เขาทำอ่ะเพื่อเกษตรกรจริงๆเลยนะทุกคนสิ่งที่ปลูกแต่ละอย่างนี่คือหมายถึงต้นไม้ทั่วประเทศเหมือนกันแบบการคือทำไงก็ได้เกษตรกรนั้นอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ดีกินดีโดยการทำเกษตร
ครับ
เอ่อแล้วก็ผลิตนวัตกรรมเครื่องทุ่นแรงมาเพื่อให้ใช้ในการเกษตรแบบไม่ต้องเหนื่อยเหมือนสมัยก่อนนะทุกคนเนี่ย เอาละครับทุกคนและเนี่ยครับผมก็พาทุกคนทัวร์ในคูโบต้าฟาร์มนะครับซึ่งผมก็ได้รู้แล้วทีนี้ว่าในคูโบต้าฟาร์มนะครับเขาทำอะไรนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ได้คือในคูโบต้าฟาร์มเขาวิจัยทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกษตรกรเกี่ยวกับพันธุ์พืชเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดต้นทุนน้อยที่สุดแล้วก็นวัตกรรมที่ดีที่สุดครับให้กับเกษตรกรเพื่อให้เราได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการปลูกพันธุ์ไม้การพืชปุ๋ยนะครับทางการเกษตรแล้วก็เครื่องจักรนะครับที่เราจะใช้เอาไปเป็นเครื่องทุ่นแรงกันทุกคนนี่ผมว่าคูโบต้าฟาร์มนี่ทำเพื่อพวกเราจริงๆครับนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่คูโบต้าฟาร์มนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ที่เพจสยามคูโบต้าได้เลยนะครับแล้วทุกคนจะได้ได้รับโอกาสดีๆที่ประทับใจแบบผมเช่นกันครับทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการมาเยือนคูโบต้าฟาร์มนะครับถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ